ก็เป็นบรรยากาศหน้าร้านครัวลุงไสวนะครับ โอ้ติดนะครับ อาหารเราฮะ ตอนนี้เราอยู่หาดจอมเทียนนะฮะ ร้านลุงไสวนั่นเองนะครับ
ลุงไสว
เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศร้านและอาหาร
อาหารทะเล
ว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันครับ
ใช่ สด
บรรยากาศร้านครัวลุงไสวนะครับ ก็มีสองฝั่งใช่ไหมหรือฝั่งเดียว
ใช่ สองฝั่ง
น่าจะสองฝั่งนะ
อืมแต่ว่าเราจองฝั่งนี้นู่นริมหาดเลย
ก็จะมีฝั่งนู้น เราก็จะเป็นฝั่งนี้นะ โต๊ะไหนเนี่ย
นั่นค่ะโต๊ะริมหาดเนาะ
อ๋อ มาถึงไวกว่าเราได้ไงวะเนี่ย
ใช่
นะ
โต๊ะริมหาดอยู่นั่น
อ่าบรรยากาศนะครับ เด็กเสิร์ฟเพียบเลยฮะตอนนี้
โอ้
อ๋อตอนนี้สิบเอ็ดโมงนะฮะวันเสาร์ ได้เลยครับตอนนี้สมาชิกเราก็เต็มโต๊ะแล้วนะครับ แหมประสบความสำเร็จนะฮะ เต็มโต๊ะเลย แปดคนครับ ตอนนี้อาหารเราฮะ
ไปไปนัดวันหยุดอีกทีนึง
ร้านนี้ก็เจ้าหน้าที่เขาก็มาตักข้าวให้นะบริการประทับใจออกช่องผมด้วยนะครับ YouTube ช่องพ่อบ้านอยากสบาย พ่อบ้านอยากสบายครับมาชิม ปลาทอด ปลาทอดนะ
ปลาทอดน้ำปลา
ชิมก่อนเลย ปลาทอดน้ำปลานี่ใช่เหรอ เหมือนปลาทอดธรรมดานะ
อืม
อืม ก็ใช่ได้รสชาติทั่วไป อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าร้านครัวลุงไสวนะครับ โอ้ติดนะครับ บรรยากาศหาดโถมใหม่นะครับ ลุงไสวหน่อย บรรยากาศเป็นไงฮะ
ใช้ได้
อาหารเป็นไงฮะ
อร่อยที่สุด
อืมอร่อยที่สุดเลย
ดูหน้าตาคนนี้ดูหน้าดูหน้าตาเพื่อนร่วมทีมเราดิ
แต่ว่า <laughs> เอาดูทีนะฮะ
อร่อยที่สุดดูอาหารด้วย
อร่อยที่สุดนะ อ่าดูอาหารนะ
มันหมดแล้วนะ
อันไหนหมดกันนั้นก็อร่อย
เห็นไหมเนี่ยอันนี้มันคือไข่เป็นปลานะเนี่ย
โอ้เห็นไหม
ดูดิเนี่ยดู
อันนี้ก็เป็นปลานะครับโอ้โห อ่านี่มาดูความวุ่นวายสาวๆกันนะครับ อ่าโอเค หนึ่งสองสาม อีกทีนะ อืมเอาท่าใหม่เนี่ย